สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรี จำกัด สวัสดิการสงเคราะห์เกี่ยวกับการศพบิดามารดาของสมาชิก การขอรับเงินสวัสดิการ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรี จำกัด จัดให้มีสวัสดิการเกี่ยวกับการศพบิดามารดาของสมาชิก โดยสมาชิกจะได้รับเงินสวัสดิการเป็นจำนวนเงิน สองพัน บาทต่อศพ โดยสมาชิกสามารถยื่นความประสงค์ขอรับเงินสวัสดิการได้ โดยส่งหลักฐานย้อนหลังได้ไม่เกิน หนึ่ง ปี นับตั้งแต่วันที่เสียชีวิต สมาชิกสามารถดาวน์โหลดแบบคำขอได้ โดยเข้าสู่เว็บไซต์สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรี จำกัด ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช ที เอส ซี ดอท คอม ดาวน์โหลดแบบฟอร์มคำขอรับเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศพบิดามารดาของสมาชิก สมาชิกสามารถดาวน์โหลดแบบคำขอ และดำเนินเตรียมเอกสารประกอบการขอสวัสดิการได้ดังนี้ หนึ่ง สำเนาใบมรณบัตร หนึ่ง ฉบับ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน บัตรข้าราชการ หนึ่ง ฉบับ สำเนาทะเบียนบ้านของสมาชิก หนึ่ง ฉบับ สำเนาใบสำคัญการสมรส สำเนาใบสำคัญการหย่า หนึ่ง ฉบับ สำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคารกรุงไทย หนึ่ง ฉบับ กรณีเปลี่ยนชื่อสกุล ให้สมาชิกนำสำเนาใบเปลี่ยนชื่อสกุลของตนเองและบิดามารดาเพื่อยื่นประกอบขอรับสวัสดิการ จากนั้นให้สมาชิกกรอกข้อมูลในเอกสาร พร้อมลงนามเอกสารด้วยลายเซ็นที่ให้ไว้กับสหกรณ์เท่านั้น สมาชิกสามารถยื่นแบบคำขอด้วยตัวของท่านเอง ได้ที่ฝ่ายการเงินและสวัสดิการ หรือดำเนินการส่งเอกสารมายังสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรี จำกัด เลขที่ ห้าสิบห้าทับเก้าสิบเก้า หมู่ สาม ตำบลเสม็ด อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี รหัสไปรษณีย์ สองศูนย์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  สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายการเงินและสวัสดิการ ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง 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 ศูนย์ เก้า สอง ถึง เก้าหก ต่อ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สาม ติดตามข่าวสารประชาสัมพันธ์สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรี จำกัดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช ที เอส ซี ดอท คอม ช่องทาง ไลน์ Official Account สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรี จำกัด โดยพิมพ์คำค้นหา S เค อาร์ ยู ซี เอช โอ เอ็น ซี โอ โอ พี อัปเดตกิจกรรมต่างๆ ความเคลื่อนไหวของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรีได้ที่ Facebook สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรี จำกัด ข่าวประชาสัมพันธ์ในรูปแบบอินโฟกราฟิก ผ่านช่องทาง TikTok สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรี จำกัด และข้อมูลข่าวสารในรูปแบบคลิปวิดีโอ ผ่านช่อง YouTube Channel สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรี จำกัด